สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้งวดสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วค่ะพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่สามสิบเดือนสิบสองปีหกห้าค่ะพี่น้องค่ะ คนบ้านโคกค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่รุดเนาะจ้า สำหรับคนบ้านโคก วันนี้ให้รูดศูนย์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง งวดก่อนหน้านั้นเขาล่างบนงวดนี้ ตามต่ออีกค่ะพี่น้องค่ะ รูดศูนย์ จากศูนย์ศูนย์หอศูนย์เก้าเลยค่ะพี่น้องเด้อ ศูนย์หนึ่งนี่ก็สวยศูนย์เก้านี่ก็งาม ศูนย์แปดก็เจ๋งค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์สี่นี่ก็ดังซะเหลือเกิน ปีนี้ยังไม่ได้ออกนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิหายากแล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะป่านนี้แล้ว ลอตเตอรี่ก็อาจสิเบิดละปะป่านนี้คนก็สิจับจองกันทั่วหน้าแล้วสำหรับศูนย์สี่ ผู้ใดก็คาดหวังว่าสิให้มา ต่อไปเป็นของแอด อาจารย์พี่ค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเขาล่างบนเลยเด้อค่ะสำหรับอาจารย์พี่ งวดนี้ให้บน เด่นสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองเจ็ด หกเจ็ด หกห้าแล้วก็เก้าเจ็ด ล่างให้ก็เจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าสองเก้าสามค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอาจารย์พี่ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขออนุญาตเจ้าของข้อมูลทุก คลิปทุกอันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ไม่เบิ่งสามแบบสามแอดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า หวังว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนสิรวยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ แอดตันสุดท้ายเป็นของแอดทอนนะคะพี่น้องค่ะแอดทอนเลขสี่หางเลขสองตัวบนสี่หาง งวดประจำที่สามสิบเดือนสิบสองปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขที่เพิ่นให้มากก็หาสี่ หาหกเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหกนะคะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเนี่ยเขาเก้าสาม สูตรนี้บนตรงๆเลยนะคะบ่ต้องกลับ เขามาแล้วสี่งวดนี้งวดที่ห้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งคือเก้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะคะ